200พี่พัฒนันรายการนี้ครับ200 10 20เปลี่ยนมือแน่นอนใครได้ไปยินดีด้วยนะจ๊ะรายการนี้200แล้วก็200เลย นับ3นับ2นับ1จ้า200ครับ25พี่อนุชาจ้ะ รายการนี้ ไม่มีขายมากกว่า250
28 300ใส่ได้เลยพี่ตรงเนี้ยองค์
ลงยาดำสีประจำ องค์พ่อรายการนี้ ไม่มีขายมากกว่านี้250สวยปะสวยมากรายการนี้ครับ25นับขิงโค้งสุดท้ายครับ จบพลานี้น้องต้องยินดีด้วยนะ ไม่มีค่าวินนะครับใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามน้องต้องเลยนะจ๊ะวินฟรีนะจ๊ะรายการนี้ พื้นที่ห่างไกลน้องก็วินฟรีนะครับไม่ได้มีบวกเพิ่มนะพี่25รายการนี้ครับส่งสัญญาณคำว่าวินไหมครับ เคลื่อนวินนี่ใครยินดีด้วยจ้า250รายการนี้ครับ ขายอยู่เหนือคำว่าวินรับไปพี่25พี่อนุชา รายการนี้ครับ อุ้ย26เอาแล้วพี่ดีวาย26พี่ดีวายปาดมาโคตรแม่เลยพี่อุ้ย26พี่พัฒนันไม่ทันพี่ เมื่อกี้เขาทำอะไรกัน พี่ดีวาย26จ้า260พี่ดีวาย พี่ใครจะเจอตรงไหนลุยได้เลยนะพี่เหลือไม่เยอะแล้วนะพี่หน้ากากเนื้อเงินเหลือ2นะครับ VR เดี๋ยวน้องให้ดูจ้า